Naphat Property จัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะกับชุดเฟอร์นิเจอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นข้างล่างแล้ว และนี่คือห้องนอนชั้นบนนะคะ บอกเลยว่าสวยมากๆทุกคน และคุมธีมสุดๆ อันนี้เราปูให้และเรียบร้อยนะทุกคน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ มีเตียงแล้วขาดได้ไงคะกับนี่เลยค่ะ บริเวณฝั่งนี้นะคะ จะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้เลยค่ะ สาวๆท่านใดนะคะ ที่ชอบแต่งหน้าบอกเลยว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนแน่นอนฟรีเฟอร์นิเจอร์ไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่ครบชุดค่ะทุกคน เราติดตั้งแอร์ 12,000 PU มาให้เลยบอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ใครที่หาบ้านทาวน์โฮมอยู่บ้างที่นี่ค่ะ คือโครงการพฤกษาบีนะคะ อยู่ซอย 25/6 เองเท่านั้นนะคะ ใครที่ชอบบ้านที่มีส่วนกลางดีนะคะ และบ้านมือสองที่ตอบโจทย์ต้องที่นี่เลยค่ะ และนี่นะคะต้องบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เป็นทาวน์โฮม2ชั้น แต่ว่ายังมีพื้นที่บริเวณข้างบ้านตรงนี้เลยค่ะ อันนี้วางปั๊มน้ำแทงน้ำมาให้เรียบร้อยแล้วก็ยังมีบริเวณปลูกต้นไม้ให้ทุกๆคนด้วยนะคะ และใครนะคะที่ชอบปาร์ตี้นะคะก็ยังวางโต๊ะไม้หินอ่อนหน้าบ้านได้อีกด้วยค่ะ แล้วตรงนี้นะคะต้องบอกเลยว่าเราทำกระจกลายรูปฟักนะคะ แบบนี้เลยติดนะคะ ฟิล์มแบบสีชาให้ด้วยค่ะ ช่วยกันเรื่องของความร้อนนะคะ แล้วก็แสงสะท้อนเข้ามาได้ดีเลยค่ะ มีทั้งกระจกบานเลื่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็ยังติดตั้งมุ้งลวดแบบนี้มาให้ด้วยนะคะ ใช้งานได้สบายสะดวกเลยค่ะ เป็นของใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ ทุกคน ต้องบอกเลยว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มอีกค่ะผ้าม่านทั้งหลังให้แบบนี้เลยค่ะสีสันสดใสเหมาะกับบ้านเลยนะคะ แล้วยังมีเฟอร์นิเจอร์อีกนะทุกคน และบริเวณตรงนี้นะคะเป็นห้อง living room ค่ะ เราใส่เฟอร์นิเจอร์ให้ทุกคนเรียบร้อยแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโซฟานะคะ sideboard วางทีวีนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารถึง 4 ที่นั่งเลยค่ะ ฟรีเฟอร์นิเจอร์ไปแล้วเดี๋ยวจะหาว่าไม่ครบชุดค่ะทุกคน เราติดตั้งแอร์ 12,000 PU มาให้เลย บอกเลยว่าแอร์เย็นฉ่ำๆแบบนี้เลยค่ะ มากันต่อกันที่เลยค่ะทุกคนนี่คือโซนบริเวณหลังบ้านนะคะ และนี่คือห้องครัวที่เรา renovate ใหม่ built-in ขึ้นมาใหม่เลยบอกเลยว่าสวยถูกใจทุกๆคนแน่นอน ดีทุกการใช้งานนะคะ ตอบโจทย์ในเรื่องของกระเบื้องเราเลือกจากบุญถาวรนะคะ เกรดชั้นนำยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ยังไม่หมดอีกนะคะ ทุกคนในโซนหลังบ้านยังมีอีกโซนนึงก็คือตรงนี้คือเป็นบริเวณซักล้างนะคะ หรือว่าจะซักผ้าตรงนี้แล้วก็ตากตรงนี้ได้เลยนะทุกคนเพราะว่าข้างบนเนี่ยโซนตรงนี้นะคะ จะเปิดแบบโล่งโปร่งนะคะ ทุกคนเพื่อไม่ให้ทึบเกินไปเผื่อใครไม่อยากจะตากผ้าหน้าบ้านนะคะตากหลังบ้านก็ได้เลยค่ะ บอกเลยว่าสวิตช์ไฟที่นี่ไฮโซมากเลยค่ะทุกคนเราใช้เป็นระบบเหมือนโรงแรมเลยอะและข้างในนะคะ ตรงนี้เป็นสุขภัณฑ์ที่เราเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะคะ เป็นห้องน้ำบริเวณด้านล่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าหรือว่าโถสุขภัณฑ์เราใช้เป็นแบรนด์ชั้นนำของโมย่าเลยค่ะทุกคน บอกเลยนะคะว่า Naphat Property จัดหนักจัดเต็มจริงๆค่ะกับชุดเฟอร์นิเจอร์นะคะไม่ว่าจะเป็นห้องนั่งเล่นข้างล่างแล้วและนี่คือห้องนอนชั้นบนนะคะบอกเลยว่าสวยมากๆทุกคนและคุมธีมสุดๆอันนี้เราปูให้และเรียบร้อยนะทุกคนพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะมีเตียงแล้วขาดได้ไงคะกับนี่เลยค่ะบริเวณฝั่งนี้นะคะจะเป็นตู้เสื้อผ้านะคะแล้วก็โต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้เลยค่ะสาวๆท่านใดนะคะที่ชอบแต่งหน้าบอกเลยว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนแน่นอนและบ้านหลังนี้นะคะมีฟังก์ชัน3ห้องนอน2ห้องน้ำและนี่คือห้องนอนที่2ค่ะบอกเลยว่าทั้ง2ห้องนอนที่เหลือนะคะติดตั้งแบบนี้ให้เรียบร้อยเลยผ้าม่านทั้งหลังบอกเลยว่าให้ผ้าม่านสูงๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตแกะให้ดูนิดนึงนะคะบอกเลยว่าเกรดคุณภาพพรีเมียมมากทุกคนสีสันสดใสสวยงามนะคะ นี่คือห้องน้ำชั้น2ข้างบนค่ะบอกเลยว่าหรูหราไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนพอที่นี่นะคะเราติดตั้งกระจกให้แบบนี้เลยกั้นในโซนเปียกและโซนแห้งนะทุกคนใครที่เคยเห็นไหมโรงแรมนะคะหรูๆเขาทำกันยังไงนี่นภัสยกมาให้เลยถึงที่บ้านนะคะในเรื่องของ rain shower ฉ่ำๆแบบนี้เราก็ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนบอกเลยว่าได้เกรดดีคุณภาพเยี่ยมแน่นอนค่ะ ดูจบแล้วเป็นไงกันบ้างคะใครที่เช่าบ้านทาวน์โฮมสวยๆแบบนี้ฟรีเฟอร์ฟรีแอร์นะคะและฟรีอย่างที่ยังไม่เคยบอกค่ะฟรีอยู่ฟรี3เดือนเลยค่ะตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้ใครที่จองก่อนเดือนเมษายนนี้รับไปเลยกับโปรโมชั่นนี้นะคะบ้านราคา 1,790,000 บาทแค่นี้เองค่ะทุกคนใครที่อยากเป็นเจ้าของติดต่อมาได้เลยค่ะที่นี่